สวัสดีครับ อยู่กับผม Best Channel นะครับผมก็สำหรับรถถังหลักที่ผมจะมาเล่นในวันนี้นะครับผมก็จะเป็นรถถังจากฝั่งอเมริกานะครับ ชื่อว่า เอ็ม ห้าสิบหก นะครับผมก็สำหรับคันนี้นะครับ เป็นรถถัง Tank Destroyer นะครับ ที่แบบไม่มีเกราะเลยนะครับเพราะทั้งคันอ่ะมันมีแค่ป้อมเลย แล้วก็กระจกหน้า คิดว่ามันจะกันกระสุนได้ไหม ในสายตาผมคือมันกันไม่ได้เว้ย <laughs> ทั้งรถมันมีแค่นี้จริงๆนะครับ มีปืนมีรถแค่นั้นเลย ไม่มีป้อม จะเรียกว่าป้อมได้ไหมเออมันก็น่าจะเรียกได้นะ เออ โอเค เดี๋ยวเรามาดูสเปคกระสุนกันดีกว่านะครับสำหรับคันนี้นะครับจะได้ลำกล้องปืนอยู่ที่ เก้าสิบมิลลิเมตรนะครับผม แล้วก็ลูกกระสุนที่ผมจะเอามานะครับ จะแปลกกว่าเขาหน่อยนะ ผมจะเอาลูก Squad Head มานะครับ เพราะปกติไม่ค่อยมีใครเล่นกันนะสำหรับคันนี้ เพราะส่วนใหญ่ก็จะเอาลูกเจาะเกราะแล้วก็ระเบิดมาใช่ไหม หรือไม่ก็ลูก heat นะครับ แต่ว่าวันนี้ผมมาแปลกเว้ย ผมจะเอา Squad Head มาเล่นนะ หรือบางคนเรียกมันว่าลูกดินน้ำมันประมาณนั้นนะครับ เนาะ โอเคนะครับ ส่วนผลลัพธ์จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลย นี่เลย บัม หนึ่งดอกถ้วน <laughs> ไม่ต้องวัดแล้วระยะเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอฟ พี หนึ่งศูนย์สอง ใช่ไหมวะ ไม่ใช่ดิ สี่ศูนย์ศูนย์ห้า อะไรนี่แหละ เออคันที่แบบนัดเดียวพ่องตายอ่ะ ผมลืมชื่อไปแล้ว หูยโผล่มาแค่นี้ง่ะขยับอีกหน่อย เออ อีกนิดนึงได้ไหมอีกนิดนึงได้ไหม เอาแค่นี้ก็ได้ เออ ไป ติด ต้องขยับออกอีกหน่อย ประมาณนี้ ไป ก็คือติดอีกแล้ว ประมาณนี้เหรอ ไป อือฮึโอ้ยไม่เข้าว่ะคนละรุ่นกันนี่หว่า เออ เออ อือหือ ไม่โดนครับรอด เฮ้ยเฮ้ย แพ้เครื่องบินอย่างรุนแรง ใช่มีก็จะอยู่ซ้าย โอ้ย เออ ดีนะมันยิงไม่โดนอ่ะ อุ้ยทะลุข้างไปเลย แอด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  ไม่ใช่ยกเยกยกเยก โผล่หน่อยโผล่หน่อย อย่าเห็นตัวรถถัง เห็นตัวเมื่อไหร่ยิงมึงแน่ อืมคลี แถมขยับไม่ได้ซะด้วยแต่กูก็ยังโดนปืนกลได้อยู่ ซ้ำเลยเพื่อนซ้ำเลย ไป บัมก็ให้ ไม่มีอะไรเลย ตรงนี้ตรงนี้ สูงสูง สูงสูง เก็บไปอีกหนึ่งครับเป็นไทเกอร์ เอ้า <laughs> ชอบเสียงตลกลูกเสร็จชิบเป่งเลย สักคันหนึ่ง เร็ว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  อืมเก็บไปอีกหนึ่ง เนี่ยเออตรงนี้มีเนินให้เราเล่นด้วย ตอบโจทย์กว่าเยอะ ยิงแล้วถอยยิงแล้วถอยอ่ะ โอ้ยยา ไอ เอส สาม ยิงยังไงล่ะครับ เห็นหรือเปล่าวะ เหมือนจะไม่เห็นนะ อ้าวสัตว์มีคนเห็นกู เรียบร้อยมันก็โดนไปแล้วกัน ไปแล้วจ้า กูสาห์อยู่เงียบๆ อืม ดีนะโดนเครื่องคนไม่เป็นอะไร คนยังอยู่ดีทุกประการ ซ่อมแป๊บ มีอยู่ละ นี่ไง ติ้วปั๊ม ร้อน แต่รอดนะ มุมดีอยู่ เดี๋ยวรอให้คันนี้มันขี่ผ่านไปก่อน จะยิงแน่ โอเคสองคัน นี่มันไม่ได้สนใจละ เอานี้ก่อนแล้วกัน ดูน่าจะยิงง่ายดิ อืม ยิงแบบมีสมาธิ ได้ยินเสียง ไม่รู้มิตรเป็นศัตรูอ่ะ มาแล้ว ศัตรูตาย ที่คนเรียกส่วนใหญ่เรียกกันว่าอะไรนะน้ำดินน้ำมันอ่ะเออ ขอยิงก่อนนะ อ้าวเห็นไหมมันก็ใช้ได้อยู่นะ ขออีกคันขออีกคัน เออนะ กูยังอธิบายไม่เสร็จเลยกูยิงลั่นรัวๆเลยเนี่ย ผมค้างมาตรงไหนวะ ผมค้างไปที่ squad head ใช่ไหม อ่าเดี๋ยวผมติดไว้ก่อนละกัน เออไม่เข้าไงคราวเนี้ย เออ <laughs> ตาย ตายยับยับเลย มาแล้วจ้าเม็ดเล็กๆปักเข้าไปที่โอ้โหตายคู่ด้วยว่ะ ใช่ใช่ใช่เสียงทางขวา ชัวร์แบบสองร้อยเปอร์เซ็นต์ โหมุมมันดีจัดเลย มิดชิดอะ เอามางี้ก็ซวยไปดิ เรียบร้อยเลยแตก โอ้โอ้รถถังหนึ่งคันละ เป็นรถถังอัตราจร โอ้ไม่ทะลุอ่ะ แต่ว่ามันก็ยิงเราไม่ได้เหมือนกัน แต่ขอหยอดอีกลูกนึงเถอะ ยิงไม่ได้อะมุมเนี้ย ต้องลองหยอดอีกลูกนึง ขอสักลูกดิ เอ่อหยอดยังไงดีว่าอยากหยอดอะอยากยิงอะ เนี่ย เออว่าตรงนี้นะ มีความเป็นไปได้ทางทฤษฎีสูง เออต้องอย่างนี้สิวะ สุดยอดไปเลย มุมอร่อยละ เชื่อมาเร็วด้วย โอ้ยเยี่ยไปแล้วจ้ากูว่าแตก เอ็ดเอ็ด ทำอะไรไม่ได้แล้วจ้า ยิงไม่เข้าจ้าเออเออมันดันกูใส่ผนังเออ แตก เฉยไม่โผล่ด้วย มาทางไหนแล้วนะศัตรูกูเนี่ย ล็อกนี้ไปก่อน เออ ผมไม่รู้ว่าทางซ้ายผมมันไปถึงไหนแล้วไง อุ้ย โหเรียบร้อยเลย อืมโอ้โหแล้วมาแม่งมาพร้อมกันที่จะกระดากันมา อะไรครับเนี่ย พวกมึงช่วยมาทีละตัวได้ไหม จู่ๆพวกมึงก็แม่งก็มาพร้อมกันจากไหนไม่รู้สามตัวสี่ตัว จังหวะนรกชิบเป่งโอ้โห เออให้มันได้อย่างนั้นสิวะเป็นแค่ตั้งนานไม่มา